สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง episode สุดท้ายของทริปฮ่องกงกันแล้วนะครับ ซึ่งใน episode สุดท้ายนี้ผมได้เก็บอัญมณีที่เต็มไปด้วยรสชาติ และเป็นอัญมณีที่ใครหลายคนต่างหลงเสน่ห์นะครับ นั่นก็คือวัฒนธรรมการกินของชาวฮ่องกงนั่นเองครับ ซึ่งใน episode นี้จะพาคุณผู้ชมไล่ชิมตั้งแต่ร้านคาเฟ่เก๋ๆไปจนถึงร้านอาหารระดับภัตตาคารลอยฟ้าที่อยู่สูงกว่า หนึ่งร้อย ชั้นกันเลยทีเดียวนะครับ งั้นอย่ารอช้าเลยฮะ ลุยกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ใน area ที่ชื่อว่าหว่องจกฮานนะครับหว่องจกฮานนี่คือยังอยู่ในฝั่งเกาะฮ่องกงนะครับ แต่ฉีกออกมานิดนึงชานๆหน่อย ตรงนี้น่าจะเป็นศูนย์รวมธุรกิจ แล้วก็ที่พักอาศัยของพวก expat นะครับ คือฝรั่งเยอะมากเลยฮะ ที่นี่มีคาเฟ่ที่ hip เท่ เก๋ เป็นแหล่งรวมของวัยรุ่นในบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชิมและแนะนำร้านสถานที่ใหม่ๆอย่างนี้ในฮ่องกงครับ ที่นี่ครับ ชื่อ Sensory Zero นะฮะ มาจากการรวมคำสองคำที่มีความหมายต่างกัน หนึ่งก็คือ Sensory นี่จะหมายถึงความใส่ใจและความชำนาญในการคัดเลือกวัตถุดิบที่ดี และการควบคุมคุณภาพของอาหารให้สดใหม่อยู่เสมอ ส่วนคำว่า Zero นะฮะ จะหมายถึงว่าร้านนี้เนี่ยจะไม่ใช้วัตถุดิบที่ใช้สารเคมี หรือเรียกง่ายๆว่าค่าของสารเคมีในร้านนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองครับ ตอนนี้นะฮะมาแล้วอาหารเพียบเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อว่า Sensory Zero นะครับ Sensory Zero ร้านที่เรียกว่ากำลังได้รับความนิยมมากๆในหมู่ทั้งนักทำงานแล้วก็วัยรุ่นนะฮะ จะเห็นว่าวันนี้ผมมาวันเสาร์นี่คนเต็มร้านตลอดเวลา Sensory Zero นี่เขาเรียกว่าเป็นคนฮ่องกง local เลย คนพื้นถิ่นเลย แต่มาทำร้านที่ใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย คือในทีมของเขา Sensory นี่คือทีมของชื่อทีมของเขานะฮะ ทีมของเขาก็จะทำการแบบเรียนมาจากต่างหลายๆ สาขา เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร วิทยาศาสตร์ของเรื่องกาแฟนู่นนี่นั่น Zero นี่คือจะไม่ใช้สารเคมีเลยในทุกๆเมนูของเขานะครับ มาดูกันว่าเมนูที่เขาบอกว่ามันกำลังฮิตนักหนาของร้านเขามันมีอะไรบ้างนะครับ มาดูจานแรกเลยนะฮะ อันนี้เป็นเมนูที่ชื่อว่า Rice of the Day นะครับ Rice of the Day นี่คือข้าวในแต่ละวันจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแล้ว แต่ว่าวันนั้นนะเขาจะนำเสนออะไรนะครับ วันนี้นำเสนอสิ่งนี้นะครับ คือเป็นการ slow cook pork กับไข่บนข้าวนะครับ ที่เห็นนี่คือเป็นเป็นเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูทำการ slow cook โดยใช้เวลาทั้งหมด แปด ชั่วโมง ใส่กับไข่อารมณ์อองเซนนะ เดี๋ยวผมลองชิมหมูแล้วกัน ละลายในปาก แต่จะมีความอมติดเค็มที่ปลายๆนิดๆ ซึ่งก็ถ้าคลุกกับข้าวผมว่ากำลังพอดีเลย ข้าวที่เห็นนี่นะฮะ เป็นข้าวที่เรียกว่าต้อง import มาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียว ก็คือข้าวเม็ดสั้นที่เราทานกันบ่อยๆนะฮะ สีจากเม็ดสีเหลืองกลายเป็นเม็ดสีขาวที่เราได้ทานกันอยู่ เมนูต่อไป เมนูนี้เขาเรียกว่า beef bowl beef bowl นี่เป็นเนื้อที่เหมือนกันผ่านการ slow cook มาเหมือนกันนะครับ ใช้เวลา แปด ชั่วโมงเหมือนกัน ถ้าอยู่ในเรียกว่าถ้วยที่เป็นถ้วยขนมปังนี่อัดแน่นไปด้วยเนื้อเลยนะครับ ขออนุญาตลอง ตัวซอสเนี่ยเขาจะทำให้มันเป็นลักษณะของเป็นฮ่องกงสไตล์ การคลุกวิธีคลุกคือทำแบบฮ่องกงงั้นถ้าอยากได้ชิมรสชาติที่มีความเป็นฮ่องกงสูงเนี่ยผมว่าเมนูนี้ก็ตอบโจทย์นะ อันนี้คือ tofu noodle ครับ tofu noodle ก็คือ tofu คือเต้าหู้ แล้วก็เป็นการคลุกกับเส้นราเมง อันนี้เส้นราเมงนี่มีความพิเศษตรงที่เป็นเส้นที่ import จากญี่ปุ่นเหมือนกัน import ยังไม่พอเส้นนี้ได้รางวัลชนะเลิศจากประเทศเบลเยียมมาเลยราเมงแชมเปี้ยน เส้นมันจะมีความหนึบพอดี แล้วก็ตัวตัวซอสตัวครีมซอสเนี่ยคล้ายๆ ถ้าเป็นอิตาเลียนก็จะเป็นแบบของคาโบนาร่าแต่ครีมซอสมันจะเข้มข้นคลุกเคล้ากับเส้นราเมงผมว่าพอดี มาถึงเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่า ผมเริ่มที่แก้วนี้แล้วนะฮะ เป็น ginger latte ginger latte ก็เป็นลาเต้ที่มีกลิ่นขิงอยู่นะครับ ไปถึงแก้วสูงๆนี้บ้าง tea champagne tea champagne ก็คือเป็นชา แล้วให้รูปลักษณ์ภายนอกให้คล้ายอารมณ์แชมเปญคล้ายๆก็คือว่ามันจะมีเหมือน bubble ค่อยๆไหลขึ้นมาเรื่อยๆ คือมันดูเหมือนแชมเปญแต่ไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะครับ ที่สำคัญมันลึกกว่านั้นก็คือถ้าดมเนี่ยจะได้กลิ่นกุหลาบแบบเตะจมูกชัดมาก แต่พอกินไปแล้วไม่มีกลิ่นกุหลาบครับ เป็นกลิ่นชาอูหลง แก้วนี้พิเศษสุดเลยครับ เราเรียกว่า Nitro Coffee ที่บ้านเราเริ่มฮิตกันมาประมาณหนึ่งแล้วนะ มีหลาย ๆ ร้านที่เริ่มทำ Nitro Coffee Nitro Coffee นี่คือเป็นกาแฟรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ใช้การสกัดด้วยการแช่น้ำเย็น หมักไว้ในระยะเวลาที่เหมาะสม แล้วอัดแก๊สไนโตรเจนเข้าไป พออัดแก๊สไนโตรเจนเข้าไปนะครับ เพื่อสร้างฟองครีมที่นุ่มนวลให้กับกาแฟโดยไม่ทำลายรสชาติเลยนะครับ ที่สำคัญมันจะมีทั้งหมด ห้า layer ของแก้วนี้ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทั้ง ห้า layer ให้รสชาติที่ไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นก่อนดื่มนะท่านผู้ชมก็ควรจะควงก่อน เพื่อผสมผสานให้มันนี่ฮะ featuring กันทั้งหมด แล้วทั้งห้า layer นี้ก็จะกลมกล่อมอยู่ในปากของคุณนะฮะ จากร้านอาหารสไตล์คาเฟ่เก๋ๆนะครับ เรามุ่งหน้าสู่อัพไหลฉา เพื่อตามหาร้านอาหารลึกลับนะครับ ที่เขาบอกกันว่าอร่อยนักอร่อยหนานะครับ ชมฮะ เดี๋ยววันนี้ พาไปที่แล้วเรียกว่าที่กินที่ hip แห่งหนึ่งของฮ่องกงแล้วกัน เรียกว่าเรียกว่า hip น้องใหม่แล้วกัน ซึ่งเป็นร้านอาหารที่อยู่ทางฝั่งใต้นะของเกาะฮ่องกง ฮะ
ไปไหนนะ
ร้านอาหาร
นี่โรงงานหรือเปล่า
ดูจากผู้ชายข้างหลังผมแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าแต่อยู่ชั้นสามคุณฟี่ googo พามาทั้งทีไม่มีผิดหวัง อย่าเพิ่งปักใจว่าภาพที่เราเห็นมันจะเป็นอย่างที่เราหวัง เดี๋ยวพาไปดู โอเคชั้นสามชั้นสาม ไม่มีอะไรบ่งบอกแม้แต่นิดเดียวว่านี่ฮิปจริงหรือ หรือพามาเที่ยวโรงงาน ฟอกหนังหรือเปล่าไม่ฮะ ไปฮะ ดูทรงแล้วก็ยังไม่น่าเป็นไปได้เลยสักอย่างแล้วฮะคุณฟี่ไม่เชื่อผมใช่ไหม ว่ามันจะเอ๊ะมันจะเก๋ได้ไง มันเสีย googo หรือเปล่า แต่ใจเย็นครับ คราฟพิทครับท่านผู้ชม คราฟพิท เขาเรียกว่าเป็นเมนูรมควันแบบเม็กซิกันอเมริกันสไตล์ที่ดีที่สุด hip ที่สุดในเมืองฮ่องกงตอนนี้ ตามมาฮะ คราฟพิทเป็นร้านอาหารที่เน้นการทำอาหารเพื่อส่งไปตามโรงแรมหรือภัตตาคารต่างๆ รอบเกาะฮ่องกงนะครับ โดดเด่นในเรื่องของเมนูรมควัน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อรมควัน ซี่โครงหมูรมควัน และเมนูบาร์บีคิวครับ เลือกใช้วัตถุดิบและเครื่องเทศที่มีคุณภาพนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งถ้าใครอยากมาชิมอาหารของที่นี่นะฮะ ก็แนะนำให้มาสายๆนิดนึง เพราะเขาจะเสิร์ฟเป็นเมนูบรันช์ครับ โอ้โห เราลุยครัวกันเลยดีกว่าฮะ อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่บอกว่าทำไมว่า googo ต้องมาร้านนี้ ผมว่าร้านนี้นี่ ที่เป็น hidden gem ที่มันเจ๋งหนึ่งคือความใหม่สองคือความเท่สามคือเรื่องราวของร้านนี้ครับ ร้านนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกคือเป็นร้านที่ขายเนื้อรมควัน นะครับ ทั้งเนื้อทั้งปลา แล้ว supply สู่โรงแรมทั่วเกาะฮ่องกง เพราะบางครั้งบางโรงแรมเขาจะไม่มีเนื้อที่สำหรับครัวตรงการรมควันนี้ ตรงนี้ก็เลยเป็น factory จนกระทั่งมีชื่อเสียง แล้วถูกเรียกว่ามันถูกถูกใจเพราะว่าโรงแรมห้าดาวก็ใช้โรงแรมทุกโรงแรมใช้หมด เขาเลยมาเปิดร้านเองตรงนี้ ข้างหลังเรานี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ตัวพระเอกของร้านนี้ที่เป็น factory ได้ก็เพราะว่าตัวนี้นั่นเอง นี่คือตู้อบ ตู้อบประเภทเนื้อทุกอย่างที่ถูก supply ทั่วเกาะฮ่องกงนะครับ เดี๋ยวผมว่าเราดูข้างในดีกว่าว่า มันจะเจ๋งขนาดไหน เขาบอกว่ามันใหญ่มาก ผมว่าเปิดเองน่าจะดูดูดูจะลุ่มล่ามเข้าไปหน่อยนะ เดี๋ยวผมอยู่กับเชฟให้เชฟมาเปิดดีกว่า Hi chef. Hi, nice to meet you.
Oh, hi.
What's your name?
Nice to meet you. Leo.
Leo.
Yeah.
Leo, you chef here, right?
Yes.
Okay. This is um the oven, the biggest one.
Here at Craft. Yes, this is our biggest smoker in A- rotisserie smoker in Asia.
This this size is, we call we can call it big, right? Very big.
Uh, very big, very big.
Yeah. Can uh, Leo, can you show me what inside?
Yeah, sure. I'm gonna open it up.
Yep. Be careful, right? Oh, นี่นะฮะท่านผู้ชม Alright. This is a, the meat, right?
This is a Texas brisket.
This is how many kilo of that?
It's uh six kilograms, and then after it's cooked, it's five kilograms.
Alright. When we finish, how long you got the to, to bake it?
Uh, we've been smoking it for ten to twelve hours.
ten to twelve hours.
Yeah, yeah.
Alright. And how many kilo per day you you do like this?
Uh, we do twenty to thirty briskets.
Wow. Wow. To supply all the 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 hotel in Hong Kong, right?
Yes.
Alright. โอเคครับ เดี๋ยวนี้สไลด์นะฮะ เพื่อส่ง เขาจะทำเนื้อชิ้นนี้นะฮะ คือการรมควันเนี่ย สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงดูเนื้อข้างในฮะ โอ้โห นะครับ อันนี้คือ well done ไซส์นี้นะครับ ด้วยเวลาประมาณนี้ เมนูกลางวันอย่างที่ว่าจริงๆแล้วอันนี้คือเขารวบมาให้เป็นตัวอย่างครับ จะแบ่งเป็น สาม เมนูหลักๆ คือเมนูเนื้อ เมนูไก่ เมนูหมูนะครับ เมนูเนื้อนี่ก็อย่างที่ผมกับเชฟลีออนนะครับ เข้าไปลุยในครัวที่เปิดตู้อบมาเห็นเป็นเนื้อชิ้น หกกิโล ห้ากิโลนะฮะ เอามาสไลด์ก็คือส่วนนี้นั่นเอง เนื้อตรงนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นเนื้อที่เรียกว่าส่วน brisket brisket นี่คือตรงไหนครับ brisket ต้องนึกถึงตัววัวนะครับ ตัววัวเนี่ย brisket ก็จะทั้งหมดสี่เท้ายืนอย่างนี้ brisket ก็คือส่วนที่อยู่ใต้ราวนม ซึ่งเนื้อส่วนตรงนี้คุณสมบัติของเขาก็คือเขาจะให้ส่วนที่เป็น fat อยู่ด้านนี้นะครับ ก็คือตัวไขมัน แล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อที่เป็นเป็นเปอร์เซ็นต์มากหน่อยก็เทียบประมาณ หกสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงขอบนี้นะครับ ก็อย่างที่เชฟบอกเราว่าตรงนี้จะเคลือบไปด้วย เขาเรียกว่าปรุงด้วยพริกไทยถึง สี่ห้า ชนิดเลยทีเดียวดังนั้นผมต้องชิมอืมอร่อยสัมผัสแรกผมได้ได้รสชาติเนื้อเคี้ยวไปเนี่ยสักระยะถึงถึงตอนเนี้ย fat มันเริ่มตามมา แต่ว่ากลิ่นพริกไทยเนี่ยผสมผสานตั้งแต่ตอนแรกแล้วอ่าซี่โครงหมู อันนี้นะฮะ โอ้โห คือถ้าคือถ้าพูดถึงอาหารอเมริกันเม็กซิกันเนี่ย ความเป็นเขาขายเป็น American rib เคยได้ยินไหม American rib นี่คือซี่โครงหมูสไตล์อเมริกันแท้ๆ อันนี้สไตล์เม็กซิโกน่าจะเป็นเครื่องเทศที่เคลือบซี่โครงหมูแล้วเอาไปอบ ความคลาสสิกของซี่โครงอบเนี่ยฮะคือความนุ่ม ความนิ่ม ความยุ่ยของมัน คือกินเข้าไปแล้วมันควรจะละลายได้ทันทีเลย อื้อหือ ตัวนี้นี่แทบจะแบบละลายภายใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด วินาทีในปากผม เมนูไก่ เมนูไก่นี่มาในรูปแบบของเบอร์เกอร์นะฮะ ซึ่งไก่นี่ผมดูทรงแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการเอามาทำเป็นแบบเหมือนบดๆนะนะ แล้วก็ทำเป็นฉีกเส้นๆฝอยๆ แต่เครื่องเทศข้างในเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรบ้าง สิ่งเดียวที่ทำให้รู้ได้คือต้องชิมฮะ อื้อหือ หือ ขนมปังมันแบบ มันจะไม่นิ่มสักทีเดียว ไม่นิ่มเหมือนบ้านเรา แล้วก็ความความเคลือบที่มันเป็นอบอะนะ มันเลยกรอบ ตัวไก่เนี่ยมันแบบมันจุยมากเลย ความฉ่ำของเนื้อมัน แล้วพอมันฉีกอะฉีกจนเป็นเส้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 นความละเอียดของ texture ไก่มันแบบพอดีเลยอะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานที่สุดท้ายในทริปฮ่องกงของเรากันแล้วนะครับ ผมยังอยากจะปิดทริปนี้กันแบบหรูหราสักนิดนึงนะฮะ โดยจะพาทุกท่านนะครับมาทานอาหารในภัตตาคารที่สูงที่สุดในฮ่องกง บนเกาะเกาลูน ในห้องแบบ วี ไอ พี กับภัตตาคารที่มีชื่อว่า The Sky Boss ครับ ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเบรกนี้ผมพาท่านผู้ชมมาทานอาหารกันดีกว่าครับ มาฮ่องกงทั้งทีก็ขออนุญาตพาไปทานอาหารจีนกันสักอีกมื้อหนึ่งนะฮะ แต่ที่ผมพามาที่นี่นะฮะไม่ใช่จะพิเศษแค่เฉพาะเรื่องอาหารนะครับ ความพิเศษของมันคือเป็นร้านอาหารบนตึกสูงที่สุดของเกาะฮ่องกงนะครับผม ตึกนี้เรียกว่าตึก ไอ ซี ซี ครับ กับที่นี่ครับ Sky Dining หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์กันขึ้นไปนะครับ ลิฟต์ที่ขึ้นไปกับสู่ตึกที่สูงที่สุดของเกาะฮ่องกงนะฮะ ไม่มีอะไรให้กดเลยฮะ เข้ามาแล้วขึ้นอย่างเดียวเลยนะฮะ เราจะเห็นสังเกตผมให้ดูกราฟิกตรงนี้ดีกว่า อันนี้ผมจับเวลาไปด้วยนะฮะ ตอนนี้ขึ้นไปเกือบครึ่งตึกแล้วฮะ ชั้นที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสี่ อันนี้จังหวะเมตรนะครับ นี่คือชั้นที่จะไปถึงนะครับ อ่า เป็นช่วงๆไปนะฮะ ปึ๊บ ตอนนี้เราต้องขึ้นไปถึงชั้นร้อยแล้วฮะ ตอนนี้เราอยู่ครึ่งตึกแล้วนะฮะ ผมถ่าย real time เลยไม่มีการตัดต่อเลย บนชั้นบนสุดเนี่ยจะมีรวมๆหลายๆร้านอาหารนะครับ มีทั้งญี่ปุ่นจีน และก็นานาชาติทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปร้านจีนเป็นเหลาเลยนะครับผม ตอนนี้ สามร้อยยี่สิบแปด ไปแล้วฮะ สุดทางที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เมตรนะครับ เวลานี่ผมว่าเท่าที่จับดูประมาณ หนึ่งนาทีไม่เกิน ไม่มากไม่น้อยไปกว่า หนึ่ง นาที เป็นลิฟท์ที่เร็วที่สุดเท่าที่ผมเคยขึ้นมาเลยฮะ นี่ฮะ ข้างบนสุดก็จะแบ่งเป็นโซนๆของแต่ละร้านอาหารนะครับ วันนี้เรานำเสนอที่ร้านนี้ครับ The Sky Boss The Sky Boss ตั้งอยู่ในตึก ไอ ซี ซี ตึกที่มีความสูงที่สุดในฮ่องกง เปิดบริการในปี สองพันสิบสาม ด้วยความใส่ใจและพิถีพิถันในทุกรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายใน การเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ การตกแต่งจานและภาชนะที่ใช้ รวมไปถึงวิวทิวทัศน์ของฮ่องกงยามค่ำคืน ที่ลูกค้าจะได้สัมผัสกันอย่างเต็มอิ่ม ทำให้ The Sky Boss ได้รับรางวัลมิชลินสตาร์หลังจากเปิดตัวไปได้เพียง หก เดือน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งในภัตตาคารที่ห้ามพลาด นี่แหละครับท่านผู้ชมที่บอกนะฮะ วันนี้ขออนุญาตพามาทานที่ภัตตาคารหรูกันอีกสักครั้งนะครับ ที่นี่นะฮะชื่อ The Sky Boss เป็นภัตตาคารอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งที่อยู่ในตึกที่สูงที่สุดในฮ่องกงนะครับ คือตึก ไอ ซี ซี นั่นเอง ท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำว่าตึก ไอ เอฟ ซี ไอ เอฟ ซี นี่อยู่ทางฝั่งฮ่องกง ส่วน ไอ ซี ซี นี่อยู่ทางฝั่งเกาลูน
แล้ว ไอ ซี ยู อ่ะพี่
ไอ ซี ยู ไปโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวจะได้จะได้ไปเร็วๆนี้ แต่นี้เราอยู่ที่ชั้น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ บนเนี้ยพอขึ้นมาอย่างที่บอกก็คือรอบด้านของตึกเลยเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารที่รวมๆ มีทั้งร้านอาหารญี่ปุ่นอาหารจีน อีกเรื่องนึงพอขึ้นมาบนนี้แล้วนอกจากอาหารที่คิดว่าน่าจะล้ำรสอยู่แล้วเนี่ยด้านหลังของผมนี่ก็จะเป็นวิวที่แบบอลังการสุดลูกหูลูกตามากๆนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมมาทานแล้วจะได้เห็นแน่ๆก็คือหนึ่งคืออ่าววิกตอเรียตรงนี้นะครับกับฝั่งนี้นะฮะเป็นฝั่งของพื้นดินของเกาะเกาลูน ตรงนี้เรียกว่าแหลมเกาลูน สี่เมนูพิเศษสุดที่ทาง The Sky Boss จัดมาให้นะครับ ไก่อันนี้นะครับ รสชาติเรียกว่าคิดทำให้คิดถึงบ้านได้เลย เพราะว่าเป็นไก่ทอดกะปิ ทำไมอาหารจีนถึงมีกะปิ เพราะว่าที่ฮ่องกงเนี่ยครับมีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าไต้โอ หมู่บ้านไต้โอเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าขึ้นชื่อมากเลยเรื่องการผลิตกะปิ ส่งออกทำกินมีรสชาติที่เรียกว่าถูกปากของทั้งนักท่องเที่ยวและชนคนฮ่องกงเป็นอย่างมาก ผมว่า ไทโอนี่ต้องเจอระยอง พูดเลย กะปิใกล้เคียงกันมาก แต่เขาจะมีกลิ่นจะไม่เหมือนทางระยอง ทางระยองเขาจะหอมอีกแบบหนึ่งอีกทางหนึ่งทางไทโอกะปิของเขานี่จะแบบกลิ่นน่าจะแรงกว่านะ ผมว่ากลิ่นจะเข้มข้นกว่า แต่พอมากินกับไก่ที่ทอดเนี่ยก็ผมว่ามันพอดีอะเนื้อไก่ข้างในที่ไม่ได้โดนกะปิมากนะก็จะคลุกเคล้ากันไป อันนี้เป็นปลาเก๋าครับ ปลาเก๋า ปลาเก๋านะครับ หั่นเป็นชิ้นๆ คลุกกับซอสเนี่ยครับที่ทางร้านเนี่ยเขาปรุงเองนะครับ แล้วก็ใช้หม้อดินเนี่ยครับใส่กระเทียมเข้าไป อบมันให้สุกนะครับ การที่เราอบด้วยวิธีนี้เพื่อที่จะทำให้เนื้อปลาเนี่ยรสชาติเขาจะไม่หายไป อืม เรามากล้างนิดนึงเนื้อนี่นุ่มมากเลยแทบจะละลายในปากข้างนอกนี่มีความ crispy คือกรอบนิดๆแต่ว่าพอโดนเนื้อเข้าไปนี่มันแบบละลายแบบไหลเข้าไปที่โคนลิ้นได้เลยฮะเมนูต่อไป ไปที่นี่ก่อนนะฮะอันนี้นะครับเป็นเมนูเขาเรียกว่าเป็นมะเขือเทศนะครับเป็นมะเขือออร์แกนิกใส่เขาเรียก stuff คือการยัดเห็ดเข็มทองลงไป แล้วนึ่งกับเนื้อปูพร้อมกันจะมีน้ำซุปเป็นสีเขียวนะครับซึ่งสีเขียวที่ว่านี้มาจากผัก spinach หรือผักโขมนั่นเอง อืมอร่อยมาก ตัวซอส ตัวซอสผักโขมให้อารมณ์โอ้โหให้อารมณ์ตะวันตกมากไม่ โอ้โหไม่ใช่ความเป็นตะวันออกเลยแต่ว่าความเป็นความเป็นตะวันออกผมว่ามันคือมะเขือเทศปูแล้วก็ตัวเห็ดนี่แหละแต่พอเจอซุปที่เป็นตัวผักโขมนี่เข้าไปนี่เป็นการเรียกว่าปะทะกันระหว่างตะวันตกและตะวันออกได้เลย อันนี้เป็น โอ้โหอันนี้ต้องต้องกินต้องกินให้เรียบผมต้องขออนุญาตทีมงานให้ต้องฟาดให้เรียบอย่าให้เหลือเพราะว่าเป็นเห็ดทรัฟเฟิลผัดกับเส้นหมี่ เห็ดทรัฟเฟิลนี่เรียกว่า เป็นอัญมณีก็ยังน้อยไปเป็นทองคำของฝรั่งเศสของยุโรปเลยก็ได้กิโลนี่ผมว่ามีหลักพันหลักหมื่นขึ้นไป
มันคือเห็ดที่แพงที่สุดในโลกใช่ไหมครับพี่
เห็ดที่แพงที่สุดในโลกราคาแพงกว่าทองคำผมจำได้แล้วมันจะแบ่งเป็นคลาสของมัน อืม เข้มข้น ด้วยความทรัฟเฟิลเนี่ยก็จะมีรสที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว รวมกับผัดหมี่ที่ปรุงแบบจีนอ่ะจีนกวางตุ้งเนี่ยแหละเพราะนั้นรสชาติของจีนกวางตุ้งก็จะผสมกับความเป็นฝรั่งเศสรวมกันไป
ขอชิมด้วยได้ไหมอ่ะ
อยากเป็นพิธีกรก็ไม่บอก อันนี้หิวหรือว่าอยากชิม กินขนาดนี้
ทั้งสองอย่างรวมกัน
เหรอ
มันคือเห็ดที่แพงที่สุดในโลกใช่ไหมครับพี่
เห็ดที่แพงที่สุดในโลกแค่ฝานได้มาก้อนหนึ่งฝานฟุ้งชิ้นนี้นี่ก็ ผมซื้อชีวิตคุณได้อะพี่ ตัวเอกอะให้ทำอะไรน่าเกลียดอะ